สวัสดีครับผม <coughs> มาพบกับคิม ถิ่นอีสานครับ เรื่องราวสาระความรู้ของกล้วยหอมทองครับผม บ่ได้พบ บ่ได้พ้อ บ่ได้อัปเดตสวนมาก็เป็นเวลาเกือบ 1 อาทิตย์แล้วครับ ซึ่งด้วยภารกิจอิหยังต่างๆ เนาะครับเนาะ ฝนกะ ทางคิม ถิ่นอีสานนี่กะ ตั้งแต่มีฝนมาก็ถืกเทื่อเดียวครับผม ตกเทื่อเดียว โอ้ย พี่น้องครับผม ต้นกล้วยก็อยากงามจั่งว่าครับ แต่ว่าด้วยอากาศ ด้วยเหตุผลอิหยังหลายๆ อย่างครับผม เฮ็ดให้เพิ่นชะลอเนาะครับเนาะ กะบุญพาวาสนาเนาะครับ ปลูกมาก็เจอแล้งเลยครับพี่น้อง เจอแล้ง แต่ว่าก็ตอนนี้กล้วยผมก็กำลังสิออกปลีออกเครือก็หลายครับ นี่ครับผม นี่ก็แล้งหลายครับพี่น้อง ทนบ่ได้ เพิ่นก็หักลง ก็บ่เป็นหยังครับเนาะ เฮาก็เอาส่ำได้ครับผม เอาส่ำได้ เฮ็ดส่ำได้ครับ เพราะว่าเฮากะ เฮาเกณฑ์หยังบ่ได้อยู่แล้วครับ กับเรื่องดินฟ้าอากาศเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดเต็มที่ที่สุดแล้วครับ กล้วยที่เพิ่นผ่าแล้งออกมา ผมขอบอกเลยว่าเพิ่นจะบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะครับเนาะ กล้วยผ่าแล้งนี่ก็กำลังออกปลีออกเครือครับผม ยามมื้อแลงนี่ก็ต้องมาให้น้ำ เพิ่นเป็นกล้วยผ่าแล้ง ต้องเข้าใจครับ ลักษณะของต้นเพิ่นก็สิอ่อน สิเอนครับผม จั่งใดก็ฝากพี่น้องเนาะครับเนาะ สู้ครับผม เดี๋ยวผมสิเว้าเรื่องกล้วยหอมทอง ราคากล้วยหอมทองครับผม ตอนนี้กล้วยหอมทองก็รู้สึกว่าราคาสิโอเคแฮงครับ ราคาดีหลายครับ เพราะว่ามันแล้งหลาย แล้งหลาย ตายหลายครับ แถวโคราชก็ตาย ถืกลมพายุเข้าแหน่ก็หัก เบิ่งครับพี่น้อง ต้นอ่อนต้นเอนเบิดครับผม กล้วยหอมทองตอนนี้รู้สึกว่าราคาดีแฮงครับ มื้อนั้นผมตัดไปขายประมาณห้าเครือเนาะ ผมก็ปลูก คือว่าปลูก เป็นเกษตรกรแบบปลูก บ่ได้ปลูกหลายคือเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็ออกอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณห้าเครือ เจ็ดเครือจั่งซี้นะครับ ก็ไปขายอยู่ในตัวจังหวัดก็ราคาก็โอเคครับผม ราคาโอเค ทีนี้ก็เขาก็โทรมาถามว่ามีอีกบ่ จั่งใดบ่ อย่าให้ผู้ใดประมาณนี้นะครับเนาะ เพราะว่า กล้วยมันขาดตลาดตอนนี้ครับ กล้วยหอมทองขาดตลาด ราคาก็ถือว่าโอเค ที่ผมต้องเว้าจั่งซี้ คือว่าผมอยากให้พี่น้องได้รู้ถึงราคา บ่แม่นว่าเราสิไปขายให้คนอื่น หมายถึงว่าเราต้องหาตลาด เน้นย้ำว่าผมอยากให้ไปหาในตัวจังหวัดก่อนเนาะครับเนาะ เราก็จั่งค่อยว่ากันเรื่องนี้ครับ คันเราปลูกหลาย แต่ส่วนมากก็บ่ต้อง ให้ปลูกลองเบิ่งก่อนครับ อย่าเพิ่งปลูกหลาย ให้ปลูกเพื่อเป็นแนวทางก่อนเนาะ ฝั่งนี้ก็เสียครับผม ฝั่งนี้สิเป็นสิหม้องมันร้อนแรงครับผม ข้างในก็กำลังเบิ่งครับ ก็โทรมหลายครับ เพราะว่าหยัง ด้วยอากาศ ด้วยอิหยังต่างๆ ที่มันร้อนแรง เฮ็ดให้ต้นกล้วยเราเหี่ยว เบิ่งครับ ใบไหม้ใบหยังเบิด เดี๋ยวต้องให้น้ำครับผม ต้นกล้วยนี่คิดว่ามันคือสิบ่ใหญ่ไปกว่านี้ดอกครับ เพราะว่ามันด้วยอายุด้วยอิหยังมันแล้วครับ มันก็ย่างเข้า 4-5 เดือนละ แต่ว่าด้วยมันแล้งมันหยัง เบิ่งครับ ใบมันไหม้ ด้วยความแล้ง ด้วยปัจจัยหลายๆ อย่างครับผม ดินน้ำลมไฟอากาศอิหยังต่างๆ แต่ต้นใหญ่ก็ใหญ่ครับผม ต้นใหญ่เพิ่นก็ใหญ่อยู่ ฝั่งนี้สิเป็นก๊อตซะเบิดเลยครับนี่ ประมาณ 200-300 ต้นอยู่ฝั่งนี้ ข้างในก็เป็นพวกปทุม พวกท่ายาง <coughs> นี่ครับ เบิ่งลักษณะของต้น ตอนนี้กล้วยหอมทองเป็นที่ต้องการของตลาดแฮงเด้อครับเด้อ ผมสิบอกไว้ก่อน อันนี้คือว่าเป็นความจริงครับ ผมบ่ได้โม้เด้ บ่ได้ตั๋วให้พี่น้องมาเฮ็ดนำ ลองสืบ ลองไปถามเบิ่งในแผงใหญ่ๆ ในจังหวัดเบิ่งครับ ในตลาดในจังหวัด ผมก็บ่กล้าเว้าราคาเนาะครับเนาะ ก็ให้พี่น้องไปสืบเองก่อนครับว่าเพิ่นให้ราคาเท่าใด แบบใด แต่ทางผมก็ถือว่าเพิ่นให้ราคาที่โอเคครับ โอเค ราคาที่แบบไปได้มาได้นะครับนะ ราคาที่แบบ เครือหนึ่งอะต้องมีแหละ 400-500 ประมาณนี้นะครับ <laughs> ผมก็บ่อยากเว้าหยังหลายเนาะครับเนาะ กล้องก็จะมืดแหน่เนาะครับ แต่ว่าเห็น กล้องก็สิมืดแหน่ ก็รักษาให้มันได้ครับผม ยืนระยะรักษาให้มันได้ นี่ครับ กล้วยพวกนี้สิเป็นกล้วยรอดแล้ง มันจะเกิดประมาณเดือนเมษา พี่น้องเบิ่งติล่ะครับ แต่ละเครือแต่ละหวีมันบ่ธรรมดาเด้ครับ แต่ว่าหากลำบากแหน่คือว่าเรา กล้วยมันรอดแล้ง มันสิตายแล้งบ่ตายแล้งนะครับ เบิ่งพี่น้อง นี่ คันเป็นกล้วยหน้าฝนนี่นะ อู้ เครือนี้ครับ มีแล้วครับ 500 นี่ <laughs> 500 มีแท้ ก็พยายามเนาะครับเนาะ พยายามเก็บรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปสรุปครับ สรุปว่าผมปลูกกล้วยส่ำนี้ ผมมีรายได้ส่ำนี้ แบบใดจั่งใดนะครับนะ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปสรุปให้เบิ่ง ว่าเราสมควรสิปลูกรึบ่ปลูกจั่งใดครับผม ในการที่เฮ็ดการเกษตรเนาะครับเนาะ พูดถึงว่าเราอาจสิบ่ได้หลายถึงขนาดนั้นเนาะครับ ก็แค่เฮ็ดแค่พออยู่พอกิน เกษตรนี่บ่สามารถเฮ็ดให้คนรวยได้ครับ <laughs> เด้อพี่น้องเด้อ ให้จำไว้ครับว่าเกษตรบ่สามารถเฮ็ดให้คนรวยได้ แต่คนสิรวยได้คือว่าเป็นคนที่ขายปุ๋ยขายยานั่นล่ะครับ ขายสารอิหยังต่างๆ ที่เฮ็ดให้พืชเรางามนั่นล่ะครับ คือว่าคนที่เขาสิรวยได้ แต่ว่าอาชีพเกษตรกรแท้ๆ นั้นบ่รวยดอกครับ ก็แค่พออยู่พอกิน เพราะว่าหยัง เราเป็นคนที่กำหนดราคาบ่ได้อิหยังต่างๆ ขึ้นอยู่กับ เอ้า เว้าซื่อเนาะครับเนาะ ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของเราเองครับว่าเราสิปลูกถืกยามบ่ ปลูกถืกฤดูบ่ ปลูกถืกยามมันแพงบ่ แค่นั้นล่ะครับ กับเรื่องอากาศ ดินน้ำลมไฟนี่สำคัญแฮงพี่น้อง ครับผม ผมก็บ่คิดว่าปีนี้มันสิแล้งถึงขนาดนี้ครับ ผมให้น้ำกล้วยนี่ให้จนแบบ เว้าง่ายๆ ครับ ในตำบลปราสาทนี่น่าจะเหลือของผมคนเดียวล่ะครับ ในตำบลปราสาท ในอำเภอห้วยทับทันนี่ผมคิดว่านะ จังหวัดศรีสะเกษนี่ครับ มันน่าจะเหลือของผมคนเดียวล่ะที่ว่าไคๆ แหน่ นี่ครับ มันยังเขียวแหน่นะ เพราะผมรักษาดี ผมให้น้ำหลาย ให้จนพอครับผม เอ้า คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะ ที่มาบอกเรื่องราวสาระความรู้ครับผม ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คิมถิ่นอีสานแหน่เด้อครับ ช่วงนี้ก็สิห่างหายไปโดนแหน่ครับ เพราะว่าด้วยภารกิจด้วยอิหยังต่างๆ เนาะครับเนาะ ด้วยสถานการณ์ครับผม ช่วงนี้ก็งานหลายแหน่ ก็ขอโทษขออภัยครับที่ห่างหาย แต่ก็มาเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวประมาณเดือนหน้าผมก็จะปลูกอีกครับผม ปลูกในพื้นที่ที่มันเหลืออยู่ฝั่งนี้ครับ แต่ว่าก่อนปลูกก็ต้องแต่งจักหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ ตัดต้นไม้ต้นหยังลงให้มันเป็นตาเบิ่งเนาะครับเนาะ แล้วก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกครับ การปลูก การให้ปุ๋ย การหยังก็มีตลอดครับ เกษตรกรที่เพิ่นกำลังหัดปลูกก็เบิ่งได้ครับ มีแต่แนวทางดีๆ ครับผม ตอบคำถามได้ต่างๆ นานาครับผมเนาะ เรื่องราวสาระความรู้ของกล้วยหอมทองครับ อ้าว กะบ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ